การแสดงสร้างสรรค์นาฏศิลป์ไทยชุด ล่องแพแลหมอก โรงเรียนพะโต๊ะวิทยา คณะผู้สร้างสรรค์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตของชาวอำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร เนื่องด้วยอำเภอพะโต๊ะมีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำลำคลองใสสะอาดตลอดทั้งปี ในอดีตมีการเดินทางโดยใช้แพเป็นหลัก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2536 นายวีระ ศรีวัฒนตระกูล ได้ริเริ่มจัดงานเทศกาลล่องแพแลหมอกขึ้นเป็นครั้งแรก ปัจจุบันกลายเป็นเทศกาลล่องแพแลหมอกที่มีชื่อเสียงจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี กรอบแนวคิด ระบำล่องแพ เป็นการแสดงสร้างสรรค์พื้นบ้านภาคใต้ ที่สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของชาวอำเภอพะโต๊ะในอดีต อาทิเช่น การร่อนแร่ การหาปลา การถ่อแพ จากวิถีชีวิตกลายเป็นเทศกาลล่องแพแลหมอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอพะโต๊ะที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน รูปแบบการแสดงแบ่งได้เป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 วิถีชีวิต สื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอพะโต๊ะในอดีต ซึ่งมีความผูกพันกับสายน้ำลำคลอง ได้แก่การร่อนแร่ การหาปลา เป็นต้น ช่วงที่ 2 ภูมิปัญญาท้องถิ่น สื่อให้เห็นถึงขั้นตอนการประกอบแพ ได้แก่ ท่าตัดไผ่ ท่าเหลาไผ่ ท่าลากไผ่ ท่าผูกแพร้อยหวาย และท่าถ่อแพ ช่วงที่ 3 วัฒนธรรมแห่งสายน้ำ สื่อให้เห็นถึงยุคสมัยในปัจจุบัน จากวิถีชีวิตสู่ประเพณีล่องแพแลหมอก หรือเรียกอีกอย่างว่าเทศกาลเปิดเมืองกินฟรี ที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของอำเภอพะโต๊ะ เครื่องแต่งกายผู้แสดง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแต่งกายพื้นบ้านของภาคใต้ ทั้งผู้แสดงหญิงและผู้แสดงชาย